ครับพี่น้องครับมื้อนี้ พามาเบิ่ง สะพานไทยลาวแห่งที่ห้านะครับพี่น้องนี่ ว่าเพิ่นสร้างมาฮอดไสละ พู้นนะครับเหลียวเบิ่งจากสายตาไกลๆมาแล้วครับพี่น้อง ครับพี่น้อง ว่ามื้อนี้มื้อค่ำครับเขาเจ้าเฮ็ดงานมื้อค่ำบ่ บ้านผมเพิ่นบ่ได้เฮ็ดนะครับมื้อค่ำ นะครับตัวสะพาน
เคยมาบึงกา
เดี๋ยวมื้อนี้จะพาเลาะเบิ่งหมดเลยครับพี่น้อง
บ้านอายหรือยังน้องลา หากยังบ่เคยให้เชิญมา อายสิพาไปเบิ่งไกลๆ ไปกราบขอพร องค์หลวงพ่อ พระใหญ่ไหว้แม่สองนางแล้วค่อยไป
ฝนตกครับมื้อนี้ขี่รถมาครับโอ้
ไปกินต้มไก่คุ้มศิลา
ภาพก็ บ่ค่อยชัดปานใด
มณี
ถึงเม็ดฝน
อิ่มหนำสำราญไปปีนสะพานขึ้นภู
ครับพี่น้องเบิ่ง
ทอก
จาก
มหัศจรรย์ อ้ายขอบอก
กล้องนะครับพี่น้อง
รับรองในโลกหาเบิ่งบ่ม
สายตาเปล่าก็
ี เบิ่งหินสามวานพระเจ้ามูลเมือง
จะอยู่ใกล้ๆพุ่นครับ อันนี้ภาพซูมเข้ามาอาจจะเบลออาจจะมาแล้วนะครับพี่น้อง
น้ำตกถ้ำพระก็สวยดี บึงโขงลงทะเลสาบอีสาน
จะไปอีกจุดอื่นครับพี่น้อง
กราบปู่อือลือ ปู่นาคาแม่ย่านาคี
ครับมื้อนี้ครับพามาเบิ่งตัวสะพาน ไทยลาวแห่งที่ห้านะครับ
สายมูเพิ่นหูจักดี บูชานากีอำเภอศรีวิไล
พระเพทก็ฮอดไสแล้วพี่น้อง
หาดทรายงามตาที่น้องเดินท่าปลา
แต่ว่า เข้าไปในบ่ได้นะครับ
เบิ่งสะพานข้ามโขงมองไม่แข่งเหือยิ่งใหญ่ให้ไล่บึงกา
อันตราย นะครับอยู่ข้างหน้าเรานี่ครับพี่น้อง
คำมโนรา
โอ้นี่จะเป็นรื้อสะพานออก
ยิ่งใหญ่
ขยาย
แก่งอาหงงามหลายอย่าลืมแวะไป
เป็นสี่เลนครับ นะครับ
เที่ยวชมตาบา
เลนนะครับ กันไปแล้ว
อายขอเชิญชวนนี่แค่บางส่วนของเมืองบึงกาฬ
ดู โอ้ใกล้สิแล้วแล้วตัวนี้
อยาก มาเห็นเสน่ห์อีสาน
จอดรถใส่วะ
มาเบิ่งบึงกาฬ บ้านอ้ายเด้อ
นี่ครับอยู่ข้างหน้านะครับพี่น้องบู รถจีดากมาบัดนี้ โอ้โหผุนพี่น้องผุน ความอลังการนะครับพี่น้อง จอดแถวนี้อะไรมา นี่
เดี๋ยวเดี๋ยว ขากลับมา
ครับพี่น้องครับมื้อนี้พาทีมงานมา
กราบปู่อือลือ
เมืองทงเมืองท่าโอ้โห
ปู่นาคาแม่ย่านาคี
ข้าเจ้าได้ป่าบ่ฮะ โอ้ยพี่น้อง
สายมูเพิ่นหูจักดี บูชานากีอำเภอศรีวิไล หาดทรายงามตาที่น้องเดินท่า
ของก็มาบ่
โอ้ยครับพี่น้องอย่างสวยงามเลยครับ
ไปน้ำเลยบ่นี่
เบิ่งสะพานข้ามโขง
พาไปชม
แข่งเหือยิ่งใหญ่
ชมหนองอันนั้นนั่นน่ะ
ให้ไล่บึงกาฬ ทำ
ฮะ
มโนรา น้องเลิง
อ๋อครับ
บอกแล้วเรียกง่ายว่าท่าน
แก่งอาหงงามหลาย
โอ้พี่น้องเบิ่งความอลังการใกล้สิแล้วแล้ว
เที่ยวชมตาบา
โอ้
อายขอเชิญ
สิสิยามมองเฮ็ดหยังนี่
โอ้ย
บางส่วนของเมืองบึงกาฬอยากให้มาเห็น
หมอพ่อได้ใส่ใส่ไว้แล้วบ่มายามบ่นี่
เบิ่งครับเบิ่ง
บ้านอ้าย
มันสิติดปลาบ่ล่ะ
อยู่ฝั่งลาว อยู่ฝั่งลาวครับพี่น้อง
อยากนั่งเรือนำไปรับชมบ่ได้บ่
พาไป
ฮะ
มีเวลาที่พาไปได้
บ่แม่นไปน้ำพ่อแม่นนางน้ำพ่อพ่อไปเฮ็ดหยังก็สิไปมันนี่แหม
เขาพวกตาซ้ายเขามาเซา
โอ้ครับผม
นี่ครับพี่น้อง
เขาเลิกแล้วเดี๋ยวนี้
มาเบิ่งตัวสะพานครับ แต่ว่ามาเห็นชาวบ้าน
บ่ได้ให้เซาแล้ว
ครับ
หาปลา
ปฏิหากล้วยหาอยากไปปลูกใส่
ครับ
โอ้
บัดนี้งัวที่ว่าอยู่ด้านหน้าของพ่อบ่
บอกว่าเจ้านี่
อ๋ออีกเจ้าหนึ่งเนาะ
เออเจ้าภาคไปนี่
โอ้
ครับ
โอ้มองอันนี้ก็มองพ่อเองบ่ครับ
อันนี้เป็นแพเนาะ
บอกหมู่กันนะละ
โอ
บอ้กเหือลำนั้น
โอ
พ่อซื้อหยังครับนี่
้
ซื้ออ่อน
พ่ออ่อนเนาะ
ชื่ออ่อน
ครับ
เวลาเฮา
พ่ออ่อน
มาเยี่ยมมายามสิได้มาหาพ่ออ่อนเนาะ
โอ้อยากเห็นปลาแล้วครับเมื่อเช้านี้ได้จักโลก็
ตัวละสามโลแปดตัวหนึ่ง
โมสามโลแปด
ตัวหนึ่งก็สี่โล
โม
ปลาอีหยังพ่อมื้อเช้านี่
ปลาโจ
ปลาโจกครับ
ปลาโจกใหญ่บ่
ครับ
อู้
โอ้ย
นี่ตัวข้าวพี่ติด
โม
นี่ติดบ้องดาวอีกสองตัว
อยู่ใกล้ๆนี่บ่ครับติดอยู่นี่บ่
เออเอาอยู่นี่แหละ
อืม
อืม
โอ้พี่น้องเอ้ย
เอาอยู่นี่เลย
ครับ
วิถีชีวิต
พ่อก็อยู่
แม่น้ำโขงครับ
ผมหาปลามาแต่น้อย
โอ
จักปี้ละอายุตอนนี้
ผมก็หกสิบเจ็ดเลย
หกสิบเจ็ดปี้ละ
โอ
เออหาปลาเป็นอาชีพ
ครับ
ยังแข็งแรงอยู่เนอะ
ครับ
ขายเป็นบ่พ่อ
<laughs>
<laughs> ฮะ
ขายเป็นบ่
ขาย
อืม
หาขาย
ครับผม
ตอนเมื่อเช้านี่ขายแล้วมันบ่
ขายแล้วครับ
โอ้
มันบ่แพงหรอกพอซื้อกินอยู่ปลาโจขันมันโลละร้อยสามสิบหนึ่ง
อืม ครับ
โอ้
ปลาสวยหันมันเป็นปลาหนัง มันก็ที่ขายมันก็ราคาสองร้อยสามสิบ
ครับ
อืม
ขันปลาเครื่องขันสองร้อยหกสิบ
โอ้ โจ
แต่ละโล
น้ำขึ้นบ่นี่
น้ำแพงครับ
น้ำแห้ง
น้ำลงเนาะโอ้ลงหลายแล้วตัวนี้
เออ น้ำลง
อืม
ตะกี้มันขึ้นฮอดพูดฮอดลักพูด
ปลาโจ
เอา
ผม
เลิกบ่นี่จุดนี่น้ำโขงมงกลาง
โบเลิกมันเป็นหาด
เป็นหาดแม่นบ่
โอ้เป็นหาด
นี่หาดกลางน้ำ
โอ้
หาดเต็มยามมัน
น้ำแห้ง
ยามน้ำแห้งบ่บ่เล่นมาเบิ่งเลย
โอ
อื้
มันเป็นตาเที่ยวคืออย่างนี้
มงามงาม ครับผม
มันแห้งลงไปมันประมาณจะ ไว้เกือบจะคอดร้อยไหล
โอ
โอ้
้
ย
พุ่นมาจาก
มาพี่น้องมาเบิ่ง
หาดทรายเทิงพุ่นแมนเบิดเป็นหาด
สะพาน สำรวจ
พ่ออย่างก็ครับนี่
ฮะ
พ่อซื้ออย่างก็ครับ
ข้ามแม่น้ำโขง
ซื้อออดแก้วครับ
อ่อนแก้วโอ้ครับนี่ครับเบิ่งพ่อ
บึงกาฬปากซัน
ออดแก้วเสือสวัสด
บึงกาฬครับพี่น้อง
อ่อนแก้วเสือ
บ้านดอนยม
บ้านดอนยมครับพี่น้องใครมาเที่ยว
หมู่สอง
ใครมาเที่ยวบึงกาฬแล้วครับ เกิดว่าอยากได้ของฝากติดไม้ติดมือปลาสดๆนะครับปลาน้ำโขงครับ
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เลยล่ะครับ
ลงมานี่ก็ได้ครับนี่สวน
เหลือแค่ต่อสะพานพี่น้อง
สวนเพิ่นอยู่
หนึ่ง
แถวเลาะข้างสะพาน
สี่เหลือแค่ต่อสะพานตัวนี้พ่อแม่นบ่
สะพานมิตรภาพ
ฮะ
สะพานไทยลาวแห่งที่ห้านี่ครับ
พ่อมอน พ่อมอนแม่นเนาะ พ่อพ่อซื้อหยังก่อน
ซื้อออดแก้ว
พ่ออ่อนเนาะ อ่าพ่ออ่อนอันนี้เพิ่นเหลือแค่ต่อสะพานแม่นบ่ครับนี่
เดี๋ยวผม ตัวที่ซูมให้เบิ่งครับพี่น้องอยู่ฝั่งลาว
ครับ
ต่อสะพานแล้วก็แล้วเนาะ หนึ่งสองสามสี่
อืม
สี่หาทอนเนาะ
ครับ
นี่จะเป็นรูปแคนหมดครับนี่สี่เสาเสาสี่ต้นนี่ หนึ่ง
อันนี้เฮือบ่ได้นี่
สอง
เรือบูกันนี่แหละพวกเขาปามกัน
สาม
อ๋อครับ
สี่ต้นนี้เพิ่นเจ็ดเป็นรูปแคนนะครับพี่น้องถ้าเบิ่งไปกันนะครับว่าจะเป็นรูปแคนแบบใด
เขตไทยฮอดไสครับพ่อกลางน้ำโขงนี่
กลางนะครับ
การน้ำของ
บรรยากาศ
อ่า
ลุไปน้ำโขง
คือลาวนี่เขาก็มามั่วซั่วหากินอยู่ เขาก็ว่าเขา
นี่ครับพี่น้องครับมาเบิ่งด้านข้างครับพี่น้อง เบิ่งว่าฮอดไสแล้วครับนะครับเพิ่นก็สร้างไปเรื่อยๆของเพิ่นนะครับพี่น้อง จะได้ประมาณนี้นะครับพี่น้องนี่ เพราะว่าเพิ่นจะสร้างออกทั้งสอง ข้างทุกต้นนะครับ ที่เป็นมือละน้อยมือละน้อยครับ เดี๋ยวบรนนะครับก็ได้ใช้แล้วนี่
หรือว่ายิงเด็ดยิงโป้งวะ
แม่น ครับพี่น้อง ผมแล้วครับจะได้ข้ามไป หา สาวลาว ฝั่งทำบุญครับ เป็นภาพวิวภูครับพุ่น น่าจะเป็นทางภูเขาคุ้ยพุ่นครับพี่น้องทางพุ่น ครับพี่น้อง พอพ่อพ่อใหญ่เพิ่นใส่มองอยู่ ถามเพิ่น เกี่ยวกับ
มาพี่น้องมาเอา
สะพาน ครับพี่น้อง ตัวสะพานก็ได้
โหระพางามงาม
สะพานแห่งที่ห้านะครับนี่ บึงกาฬบอลิคำไซนะครับพี่น้อง ถ้าเป็นบ้านนะครับบ้านแถวนี้เขาจะเอื้อนว่าบ้านดอนยมนะครับนี่ ถ้าข้ามไปฝั่งนั้นจะเป็นบ้านกล้วยนะครับ พี่น้องนี่ ชาวสวนครับนี่เก็บเก็บครับ <laughs>
เดินนี่
โอ้แล้วว่ามีเส้นนึงอยู่นี่
งาม
นะครับพี่น้องครับพาทีมงานมา ทีมงานพามามั่วครับพี่น้องนี่ เพื่ออยากเบิ่ง สะพาน มิตรภาพไทยลาวแห่งที่ห้านะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ มันมีเส้นหนึ่งอีกนี่ โอ้ถ่ายเอาไหมนี่ ภาพชัดเลยนี่ ตอนแดดออกนี่ อุ้ยภาพเนียนขนาดเลย อ้าวมาช่วงนี้บังเว้ย ต้นไม้บัง นะครับพี่น้อง บรรยากาศ พอเข้าๆ อืม ฝั่งลาวกันเลย ดูเลยพี่น้องฝั่งลาว นะครับ นะครับเดี๋ยวผมจะย่างลงไปเบิ่งข้างล่างครับ เดี๋ยวพาเบิ่ง ครับบ้านกล้วยครับนะโอ้เสียดายครับบุญบั้งไฟเมื่อกี้ไม่ได้มานะครับพี่น้อง นี่ครับหลังจากย่างลงมาจาก วังนึงนะครับพี่น้องนี่ นะครับลงมาเบิ่งแบบ กระโบถือว่าใกล้ปานใดนะครับพี่น้องกะใกล้เติบอยู่ กะฮะให้เบิ่งพระไปแล้วกันนะครับว่า เพิ่นสร้างไว้ฮอดไสละเอ็ดฮอดไสแล้วครับพี่น้อง คันแล้วแล้วนี่ ผมจะข้ามและจะมารีวิวให้เบิ่งว่า เสียค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ ข้ามไปหั่นเฮ็ดจังไดแน่เฮ็ดจังไดเป็นขั้นตอนขั้นตอนไปครับ กดติดตามไว้ครับ ถ้าแล้วนะครับถ้าเปิดใช้งานนะครับ ผมต้องได้ข้ามอยู่แล้วเพราะว่า ผม ได้ เมียฟังทางพุ่นครับพี่น้อง เคยเล่าครับ นี่นะครับประมาณนี้นะครับพี่น้อง นี่ผมเห็นคนแวบๆอยู่ครับ วางนึงฮะ โอ้นะครับพี่น้องนี่ กดติดตามไว้นะครับพี่น้อง เป็นกำลังใจให้ผมเฮ็ดคลิปต่อไปแล้วผมจะมาอัปเดตทุกระยะระยะนะครับ ถ้ามีการเคลื่อนไหวไปได้อีก แล้วถ้าเบิ่งกันว่าจะเป็นรูป แคน แคนแบบใดครับเป็นสลิงเป็นรูปแคนนะครับ เพราะว่า เพื่อนว่าจะเป็นรูปแคนครับเสาสี่ต้นนี่ครับนี่ ต้นที่หนึ่งนี่ครับพี่น้อง ต้นที่สองต้นที่สามต้นที่สี่จะเป็นรูปแคนขึ้นไปแล้วครับเป็นเป็นสลิงครับพี่น้อง นี่นะครับพี่น้องนี่ มึงพอคร่าวๆครับพี่น้อง ไป ขึ้นไปเถอะ
บอกแล้วเนี่ย
โอ้
ซูมไปเรื่อยแล้วเขาบอกนำ
โอ้ภาพในการเลยนี่ นี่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  พี่น้อง จะประมาณนี้ครับนี่ ถ้าเบิ่งไปในกันถ้าลุ้นไปในกันเด้อ นี่หนทางล่ะเราบอกให้เข้าไปนี่ โอ้ นี่ดิเราบอกให้เข้าไปโอ้ เส้นนี้ยังดีก่อน โอ้ตะกี้ทางยังเละมาเลย อืมเอารถแอบเขานี่นี่ ถ่ายได้นี่ มีล็อกให้เข้าอยู่นะ มอไซค์มาน้ำหลังเลย ครับ จากคนเทเขาเสาต้นไหนแล้วครับ คนงานไปนั่งอยู่เนาะ โอ้พม่าไอดีวะ เป็นพม่าไอดีวะ คนงานส่วนหลาย นี่ คลิปนี้พาชม อาคารด่านพรมแดนนะครับพี่น้อง เดี๋ยวไปเรากัน ครับหลังจาก ฝนตกครับมาตอนมาขามา นี่จะ ถ่ายย้อนแสง นี่ครับเก็บรายละเอียดแล้วมาแล้วนี่ ท่าย่านท่าแต่ตัวสะพานใหญ่นะครับนี่พี่น้อง ย้อนแสงนะครับพี่น้อง เดี๋ยวจะพาวนเข้าไปข้างในครับพี่น้อง น่าจะเป็นภูเขาควาย เดี๋ยวพาขี่วนไปอีกครับพี่น้อง ตอนขามานะ ภาพบอกค่อยชัดครับฝนตก โอ้ยรายละเอียดอย่างแจ่มเลย น้องกันลม นี่ครับ ด่านพรมแดนบึงกาฬ เป็นด่านพรมแดน นี่ครับเข้าไปเมืองใหม่ครับ นี่ผมว่าเซ็ตแล้วแหละนี่ ถ้าจะใช้งาน มันจะมีรถยนต์ส่วนบุคคลรถโดยสาร เป็นซ่องนะครับ จะได้สะดวกสบายบ่ได้ข้ามไปนครพนม มาข้ามบึงกาฬในบัดนี้ ขี่รถไปนครพนมประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบลัก เพื่อจะข้ามไปท่าแขกเพื่อจะกลับไปไปบ้านเมีย และนี่น่าจะใกล้กว่ากันนะครับอยู่บึงกาฬ สำนักงานจาก ค่าธรรมเนียม โอ้ครับพี่น้อง ขี่อ้อมไปเบิ่งนะครับ เข้าทะเลเข้าใส่แล้ว จะแล้วมาแล้วผมว่า กลับมาย้อนแสงอีกแล้ว นะครับพี่น้อง วนให้เบิ่งเลยครับ เดี๋ยวเสร็จแล้วมารีวิวให้เบิ่งครับ ว่าขั้นตอนการข้ามไปลาว มันต้องใช้บัตรยังไงนะ ใช้เอกสาร